ผมกลับ กลับไปเป็นปกติดีกว่า
อ๋อ ขอบคุณนะ
นั่นเลยครับ
สุดยอด วันนี้เป็นยังไงมาคุณ เต้า ผม หอหีบกำลังนานด้วยเฮียเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่ส่งไป
ห้าสี่สามสองครับ
แล้วคุณเอา เป็นยังไง บ้าง พูดไม่ออก พี่ไม่ส่งไปแล้วนะตอบได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ววันนี้พวกคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าสบายดีวันนี้อากาศดีมากขับรถมาไกลมากแล้วก็ต้องขับมันจะช่วยน้ำ เลย
แล้วคุณ บอกเรา
ก็
ใครมันเป็นคนคิดว่าเนี้ยคนเหนื่อยเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าผมขอน้ำจริงๆแล้วพี่
มันต้องฝึกมันต้องฝึก เห็นไหม
อะไรอะ
ฟันผุ
ฟันผุเอ้ากินอะไรมา
กินมา
กินมามาเข้าไปกัดในปาก
มันเอาฟันออกไปด้วย
มันอ๋อ มาเอาฟันตัวเองไป แล้วตัวเองใส่ฟันฟันมา
ฟันมา
อ๋อแลกกัน
กัดหน้าเลย
โอ้โหตายแล้วผู้คุยอะไรกันเนี่ย
ปากมา
ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าคุณปากมาหรือเปล่า
ปากมา
ปากมา
อืม
ไม่ใช่ปากมา
ไม่ใช่ปากมา
อ่าคุณเข้าใจผิด
ปากมา
ปากมาไง
ปากมา
อะไรได้แล้วได้แล้ว คุยอะไรไม่รู้
อยากรู้จะจบตรงไหนเฉย
อ่ะ
เหรอ
อืมผมก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ความเป็นพระเอก
อ่าจริงจริงก็จริงคือเราจะมาขี้อ้อนอะไรมัน
อืม
มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะผมว่า
ไม่ได้น่าขี้อ้อน
น่าจะเป็นข่าวลือใช่ไหม
ใช่
ข่าวลือ
มึงเกี่ยว
อันนี้อันนี้ขี้อ้อนจนน่ารำคาญนะ
คือวันหลังนะ วันหลังแต่งหน้าคนเดียวพอ ติดหน้าผมหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยเสื้อเนี่ย
เออแบบไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ใช่ปะ
อันนี้ ไม่พี่อยากให้ต้าอู่ร้องเพลง
อ๋อ
อยากให้ต้าอู่ร้องเพลงแล้วอันนี้เขา
ไม่เป็นไรพี่พี่เข้ามาถามผมก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรให้เขาให้เขาอยู่ไปก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอง
เหรอ เป็นไรไหม ไม่น่าขอเลย
ครับ
แล้วแล้วแล้ว
น้ำตากูไหล
<laughs> ไม่กระพริบตาด้วยนะ
ไม่ด้วยนะแล้วอยู่เหมือนเดิมนะเออ
คือคือไม่ขยับจริงอ่ะ เออได้ละได้ละ
ไม่ขยับจริง
ได้ละได้ละน้ำตาไหลจริง
ทิชชู่เลยอ่ะ
คือกระพริบตาก็ได้นะ
ขอทิชชู่หน่อยพี่ ทิชชู่ทิชชู่
โอ๊ย
น้ำตาไหลแบบ
เออแล้วแสกอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ย
เราเอาจริงเราเราก็สู้อ่ะ
เชี่ย
นี่คือกะ
ไม่ไม่ไม่ขยับจริงๆอ่ะตาก็ไม่ขยับ
โอ้ย
แน่นอนว่ะ
แม่งเอ้ย
เฮ้ย โหเมื่อกี้ชอบมากเลยจังหวะที่ต่อยอย่างนี้ละหันอย่างนี้โห เป็นเป็นเป็นมันเป็น
มันมัน
acting ที่ต้องต้องเรียนนะผมว่า
มันยาก
จังหวะที่เมื่อกี้ต่อยทุบ
เมื่อกี้จริงๆมือเจ็บ
ฮะ
มือต้องเจ็บ
มือต้องเจ็บ แล้วใช่เลยนะ เมื่อกี้จังหวะต้าห์อู๋ต่อยต่อยอย่างนี้เว้ย ออฟโรด
เฮ้อ คือไม่ใช่อะไรนะเราเห็นปุ๊บหันตากล้องนึกกันอยู่อย่างเงี้ยผมว่า ไม่ไหวจริงว่ะไม่ไหวจริง
แม่งแม่งฝืนกฎฟิสิกส์อะแบบ
ฝืนอะ ฝืนอะ
อะหลอกเล่งอ่ะผมเอาตังมาเอามาสองบาทไม่มี
แม่ขอตี แล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยวกูบอกแล้วอ่ะ กูทำอย่างนี้กับป้า ป้า
ผมหิว
แล้วป้าเป็นมะโรงอ่ะ
มะเร็งอ่า
แอ
อันนี้คนดู คือคนดูหนังคนดูหนังเรื่องนี้ก็จะเป็น reaction อย่างนี้
ดูย้อนหลังได้ทางไหนครับ
อย่างนี้ตัดง่ายไป จะทำให้ดู
อืม
<coughs> สามารถดูย้อนหลังได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูได้เวลาสามทุ่มครึ่งไม่ใช่ย้อนกลับมาใหม่เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับก็ดูได้เลยแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง ไอชี อี ครับ
อืม
อันนี้ทุกกล้องเราตัดยาวดี
โอ้
ใช่แล้วก็ยัง
ตัด
เชื่อไหมเชื่อไหมใช้ตัวเดียว
มี
อืม
เนี่ยใช้กล้องอย่างนี้มัน
ใช่
ใช่ใช่ใช่มันตัดไม่ได้ตัด
ใช่ ใช่
<laughs>
จงวองแจงแวงโบ๊ะ
โบ๊ะ
โบ๊ะอ่าทีนี้ลองก็ต้องดูตามนี้เลย
โอเค
อ่าสูงอ่าทวนทวนอีกทีหนึ่ง
โอเค สูง
สูง
กลาง
กลาง
ต่ำ
ต่ำ
จงวงเจงแวงโบ๊ะ
จงบองเจมแวง โบ๊ะ
อืม โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ขับแล้ว
<laughs> ยิ้มก่อนเลย
มาเร็วมากเครื่อง
มา
มาเลย
สตาร์ทมาติดละ
อ่ะ
มา
อ่ะ เริ่มได้เลย
หัวใจมันเจ็บ ไม่จำยังรักเธอจนหมดใจหัวใจมันบอกไม่ฟัง
ดูดูดู
ดู ดู
ดู
หลับตาเลยหลับตาร้องเลย คือหลับตาเลย
ไม่สนใจคน
โอเค
control เลย
ลองดูอันนี้ลอง
อ่าลอง
อันนี้ของจริงมาแล้ว
หลับไม่หลับตา
ไม่หลับตาเลยสามสี่
หัวใจมันเจ็บ ไม่จำยังรักเธอจนหมดใจ
หลับอีกแล้ว
ไม่มองเลย
อ๋อโอเคโอเค หัวใจมันเจ็บ ไม่จำยังรักเธอจนหมดใจหัวใจมันบอกไม่ฟัง มันยื้อจนแทบขาดใจเธอหลอกให้รัก
จะแหวกจะแหวก
จะวงวงจะวง
ถึงเธอแล้วเธอก็ไปเธอไม่
ยังไม่ไปไหนเลย
อย่าขัดสิ
ได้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 คือแบบโอ๊ย
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้แบบไม่ไหวจริง
เนื้อก็ต้องจำไอ้นี่ก็ต้องมอง
แล้วปกติต้องหลับตาร้องด้วย อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสักที
มาแล้ว
เพราะว่าต้องบอกว่ามีแฟนๆอยากให้มาใน
ใช่
ใน X แบบ
คือเอาง่ายพี่มีน้องที่สนิทกันนะบอกว่าต้องเอาต้าห์อู๋ออฟโรดมาเหอะบอกไม่มี contact ไม่มี contact เลยแล้วก็พอดีแบบทางทีมเขาส่งมาให้บอกโอเคมาพอดีเลยก็เลยได้มาจนได้
แล้วก็ สนุกจริงๆ
สนุกจริง
เออสนุกจริง
บอกว่าสองคนนี้เป็นคนที่แบบว่า พูดพูดหยาบๆเลยกวนส้นตีนอ่ะเอาง่ายๆแฟนๆเขาบอกมา
เสื้อสวยมากเลย
มึงมึงโดนคนเดียวนะไอ้คำนั้นนะแฟนๆ
ไม่คือแบบน้องเขาบอกว่าเท่าที่ดูมา
เป็นเป็นกวนส้นตีนแบบดี
เออกวนส้นตีนแบบดีเออ
กวนส้นตีนแบบดีด้วย
เออ กวนส้นตีนแบบดี
อ่ะต้องถามน้องๆดีกว่าความรู้สึกที่ที่มาเป็นไงครับ
ก็สนุกนะคือผมก็แบบว่าก็ดูก็ดูแบบเออมันมันก็ฮาว่ะ
เออ
แล้วแบบว่าเราชอบชอบจังหวะโบ๊ะบะมาก
เออเออ
แล้วคิดไม่คิดคือพยายามมาแล้วแบบจะลองกั้นขำที่จะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรอดไหม
ไม่รอด
ไม่
ไม่รอด
เนี่ยไม่ไหวเนี่ยนั่งยิ้มเลย ไม่ไหว
อีกนิดนึงเครื่องติดแล้วพี่
ถ้าถ้าได้ดูคลิปเต็มอ่ะช่วงต้นๆอ่ะ จะเห็นหน้าตัวเองแบบเวลาพูดอ่ะจะยิ้มแต่ช่วงท้ายพี่ต้องแบบว่าเอ้ยเอ้ยคุมหน่อยคุมหน่อยอะไรเงี้ย
แต่คุมไม่อยู่
แต่คุมไม่อยู่
เออแต่เราเป็นคนพูด
แต่แสดงว่าเป็นคนติดพูดติดยิ้มเหรอ
ใช่ครับเวลาพูดแบบเห็นหน้าคนแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างงี้
แล้วบทโมโหนี่ยังไงอ่ะยิ้มป่ะ
บทโมโหก็ยิ้มนิดนึงครับ
แล้วใครจะกลัววะ
เอาก็เกิดมันเกิดมาแบบเป็น positive ไง
อ๋อ
เอาพี่มันมีมันมีซีนในซีรีส์
อ่า
ที่ผมโกรธแต่ผมยิ้ม
เหรอจริงปะเนี่ย
จริง
แล้วเขาไม่คัดเหรอเอาเขาเอา
เขาเอา
มันเป็น
ยังไงไหนไหนไหนอยากดูว่ามันยังไง ครับเมคขึ้นมาก็ได้แต่
ถ้ารอบหน้าคุณยังไม่แก้ไข เจอดีแน่
ไม่กลัวนะ
ไม่ไม่กลัว
เอ้าไปดู
อ๋อต้องดูต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
เหรอต้องไปดูต้องไปดู story ว่าทำไมถึงอย่างนี้
ตอนนี้มันอาจจะแบบไม่ได้ไงไม่มา
อืม อืมอ๋อ
อ๋อ
ใช่
อ่ะแล้วระหว่างสัมภาษณ์ชอบชอบคำถามไหนที่สุด ที่เล่นในเมื่อกี้เลย
เออที่เล่นไป
เอาจริงไอพี่มันลืมไปหายไปหมดเลย
แต่แต่เนี้ยมีไปทางเสียงเหน่อเยอะเสียง
หายไปเลยครับ
อืม
ไอ
ไม่แล้วเป็นคนใต้ด้วยไง
เออคนใต้ด้วย
ใช
อืม่เข้าทางเลยนั่นน่ะ
อันนี้พอเข้าเข้าเข้าอยู่พี่
เออพูดได้พูดได้ พูดได้
อ่ะแล้วของต้าอู่อะ
ผมว่าดราม่า comedy นะ
อ๋อ
ไอ้ตรงที่เล่นฉากแอคชั่นกันเหรอ
ดราม่า
ไอ้นั้น
อื
comedy มีฮาฮาเลย
ม
เออแต่ของกูอ่ะไอ้ที่เหนื่อยสุดอ่ะตั้งแต่เปิดเลย
อืม หอหีบอ่ะ
ไอ้หอหีบ
อุ๊ยแต่อันนี้ผมกั้นไม่อยู่จริง
คอจะ
คือถ้าเป็นตลกก็เรียกว่าตลกแบบทั้งตัว
เออ
โชกอ่ะพี่โชกไปเลยอ่ะ
ตัวดิ้นดิ้นทั้งตัวตัวดิ้นตัวดิ้น
แล้วกูก็ เออกูก็เพิ่งเคยจะพูดแล้วก็เอ้ยมันต้องแบบไปอีกเลเวลหนึ่งไง ของต้าอู่ก็จะพูดแบบแบบที่เราเห็นเออ
เลเวลนี้เออ
แต่เราไม่ได้เราต้องแบบไปให้มัน
สุดกว่า
beyond ไปเออสุด
บียอนบียอนเข้าไปอีก
สุดกว่า
เหนื่อยไหมพี่
อืม
คอจะพังเอาต้องบอกว่าพอแล้วอ่ะไม่ไม่เอาแล้ว
อืม
<laughs> เจ็บคอเออเออเออ
อ่ะแล้วแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างบอกว่าถ่ายเสร็จแล้ว
โล่งพี่มันได้ขับเต็มที่ได้เพราะพยายามกั้น
อืม
อืม
มาตลอดทั้งทั้งคลิป
เออแต่เห็นแบบนี่เลยนะแบบว่าตอนสุดท้ายที่แบบว่าโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวจริงคือแต่ว่ามันสนุกนะมันเป็นมันเป็น feeling ที่แบบว่า มันมันได้สาระไปบ้าง
ฮะ
ฮะ อันนี้น่าตกใจมากมีเหรอวะ
มีเหรอ
มีมีมีสาระอยู่
มีอ๋อกินผักไงสาระ
อืม
เออกินกินผักอะไรกันเนี่ยก็
อ๋อ
อ๋อ
สาระจริง
ให้ขี้อ้อนขี้อ้อนไงก็เลย
อืม
ๆหรือหรือ
กินผัก
หรือตอนเล่าเรื่องหรือฝากผลงานก็มีสาระ
อ๋อ
อ๋ออ๋อตอนฝากผลงานมีสาระ
เออมีสาระ
ตอนอื่นไม่มีเลย
ตอนอื่นตอนอื่นไม่นับ
เอ้ยแต่มันแต่มันเขาเรียกว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่เราก็ไม่ได้สัมภาษณ์แบบนี้ในที่ไหนถูกป่ะแบบเนี้ย
อืม
ใช่ครับ มันดูเป็น
พูดแบบ
entertainment ไร้สมองดีครับ
อืม
อืม
ไม่ต้องคิดมาก
จริง
<laughs> จริง
ว่าเราว่าเราถอดสมองออก
เออถอดสมองแบบไม่
ใช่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 
ไม่คิดอะไร
ได้คิดอะไรเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าโอเค
อ่าต้าอูต้าอูอ่ะพอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเป็นไง
ก็ก็สนุกนะผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
สนุก
จริงๆผมเป็นชอบชอบการตั้งรับมาก
อืม เออ
อืม
เออ
เพราะเห็นต้าอู๋ในโซเชียลอะ
อืม
ทางนี้เลย
อืม ก็ยังยัง
ผมชอบตั้งรับ
อย่างที่
<laughs> ก็อย่างที่บอกเลยว่าแฟนๆเขาบอกว่าโอ้โหกวนส้นมาก
ผมอยากดู
เออและที่สำคัญคือเพิ่งรู้ว่า ต้าอู๋กินขนมเก่งมาก เพิ่งจะหมดออฟฟิศแล้วเนี่ย <laughs> มาแป๊บเดียว
ลูกอมอ่ะ
บอกว่า
เคี้ยวเป็นขนม
ผมว่าลูกอมผมกินยังไงก็ไม่อิ่มสักทีปุ๊บเดินเข้าไปเจอขนมผมหยิบเลย
เออแล้วอันนี้พี่ถามก่อนคือฐานแฟนเราส่วนใหญ่เราอยู่ต่างประเทศด้วยป่ะฐานแฟนเราอย่างเงี้ย
ก็มีหมดเลยครับ
โหมีหมดเลยครับ
หมดเลย
มีมาเลย
ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
จีนเยอะป่ะคนจีนเยอะไหม
คนจีนก็ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็จะมี
มา
inter- international ค่อนข้างเยอะแล้วก็คนไทยก็เยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำซับภาษาอังกฤษให้ด้วยนี
อ๋อได้ได้ได้
เผื่อเผื่อใช่
่
ดี
เพราะว่าถาม
เป็น
อันดี
ไว้ก่อนเผื่อจะได้แบบว่าไปจ้างซับไตเติลเขาทำ
support
ดีครับอุ๊ยแต่ยากนะ
อ๋อดีเลยครับ
มันลึกอ่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่มีมีมี
เข้าใจว่ารายการที่มันลึกนะ
ไม่แต่มีน้องคนนึงที่แบบ
มีน้องที่
ทำได้ใช่ป่ะ
รู้จักกันทำได้ทำได้
มีมีทำมาสองเทปแล้วตอน
โอ้ย เขาเก่งเหมือนกันนะพี่
ใช่
ตอนแบมแบมมากับซีนูนิวมาแล้วก็นี่แหละเดี๋ยวจะ
อืม
ผมว่าซับอังกฤษโอเคแล้วครับ
ทำอีก แต่เพราะว่าชาวต่างชาติเขาเข้ามา
อืม
คอมเมนต์อยู่ว่าแบบ
เม้น
เขาอยากแบบ
อยาก
อยาก get
เอออยาก get แต่ถามถามจริงๆ
อยากเก็ตว่ามุกไทยๆเป็นยังไง
get
มัน get ยากมาก
มันเก็ตยาก
get ยาก
ใช่ถ้าแบบจะให้มันแบบโอเคมุกไทยที่แบบต่างชาติ
อืม
get อะ
เออยาก
อืม
แค่มาโรงก็ไม่รู้จะ
เพราะ
get ยังไงแล้วอะ
ไม่รู้นะ
เออใช่สงสารคน
ไม่แต่แต่อย่างอย่างเวลาคำว่าไอ้อย่างขี้อ้อนเงี้ย คือเราอาจจะมีวงเล็บไว้ว่าขี้คืออะไรอ้อนคืออะไร
อ๋
อา
อะไรเงี้ย แล้วก็เออ่มาเผมาผันเสียงเป็นเสียงเหน่อขี้อ่อนอะไรเงี้ย
อ อ๋
คืออาจจะไม
แม่ง่
ไม่ get
อ
ซับซ้อนอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีที่แบบมีซับให้ให้ต่างชาติ
แต่มันกรอได้เดี๋ยวเขาจะได้เข้าใจไปด้วยว่าเขาเล่นกันแบบนี้
อย่างน้อย ใช่ กรอใช้คำว่ากรอ
อ่า
อุ้ยอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ คือทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็ใส่ใจแบบว่าผู้ชมทางบ้าน
อ่า อ่า
อ่า
นี่ถือว่าเป็นช่องที่
มันยากพี่เนี่ยแหละ
ที่ที่ไม่มีที่มันไม่ไม่ได้มีสาระแบบถอดสมองออกแต่
เออ
เออ
ว่าแต่ว่าใส่ใจคนดู
คืออ่าใส่ใจคนดู
อืม
อืม
ถึงแม้คือมันก็คือเรื่องที่เราเล่นนั่นแหละที่พี่เล่นเล่นยากเล่นแบบว่ามุกไร้สาระแค่ไหน ก็มาตกที่ตัวเองไม่ต้องหาคนทำซับ <laughs> มาแปลมุกที่ตัวเองเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อรายการเราจะได้โกเผื่อรายการจะได้
เฮ้ยแต่สนุกสนุก
go inter บ้าง
อ่า
อ่าเผื่อมึงจะได้ไปสัมภาษณ์อะไรนะอ่าโดนัลด์ทรัมป์ใช่ป่ะ
ฮะ
อืม
อืม
ปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณต้าโอออฟโรดมากครับขอบคุณ
อ่าวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับสนุก
ครับ
ฝากเทปเต็มด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากเรื่อง The Wicked Game ด้วยอ่า
The Wicked Game ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ